สวัสดีครับ วิธีการเปิดพอร์ตของ GMI แปด นะครับนะครับ หลังจากที่เราสมัครนะครับ ยืนยันข้อมูลส่วนตัวผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าได้รับอนุมัติแล้วนะครับ แล้วก็นะครับมาที่นะครับบัญชีนะครับ มาที่บัญชีแล้วก็มาเปิดที่บัญชีจริงนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับผม ก็ มาคลิกเปิดบัญชีเลยนะครับ บัญชีซื้อขายนะครับผมตรงนี้นะครับ คลิกเปิดเลยนะครับ แล้วตรงนี้ครับ ชนิดนะครับผมเลือกนะครับผมเป็น Live Swap Free นะครับ แล้วทีนี้ครับต่อมานะครับ Leverage นะครับเลือก สองพัน เลยนะครับ ตรง ไอ บี นะครับผม เราก็ใส่ ไอ บี นะครับตามตามลิงก์ที่เราสมัครนะครับ สังเกตตรงท้ายลิงก์นะครับจะมีคำว่านะครับ GMI นะครับ G จี เอ็ม พี นะครับผม จี เอ็ม พี นะครับผมแล้วก็จะมีตัวเลขตามแบบนี้นะครับ ในลิงก์นะครับเราก็ ใส่ในลิงก์ตรงนี้เลยนะครับผม ใส่ใส่แบบนี้เลยนะครับผม นะครับ จากนั้นก็มาคลิกนะครับฉันนะครับฉันเห็นด้วยนะครับกับเงื่อนไขนะครับนี่ปุ๊บแล้วก็มาคลิกเปิดบัญชีซื้อขายตรงนี้นะครับผม นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เหลือตั้งรหัสผ่านนะครับ คลิกตรงไข่ปลาสามจุดนี้นะครับผม นะครับคลิกปุ๊บนะครับ เราก็นะครับมาคลิกบรรทัดแรกเลยนะครับ เปลี่ยนรหัสผ่านหลักนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ นะครับ ใส่พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กด้วยนะครับ แล้วก็สลับกันกับตัวเลขนะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก๊อปมาวางได้เลยนะครับ นะครับเหมือนกันไหมนะครับเราก็เช็คดูนะครับ รหัสผ่านสองบรรทัดนี้ก็ต้องเหมือนกันนะครับ ให้มีพิมพ์เล็ก พิมพ์เล็กย่อโทษทีนะครับ อ่าตรงนี้นะครับโทษทีนะครับ ก็ จะใส่ประมาณนี้นะครับ เป็นรหัสนะครับ อ่ะ โทษที G M I โอเคครับ อ่าใส่รหัสให้ตรงกันแบบนี้นะครับ รหัสผ่านแล้วก็จากนั้นคลิกตรง อ่า ตั้งรหัสผ่านนะครับ ตรงนี้ตอนที่เรานะครับจะไป อ่า เข้าใช้แพลตฟอร์มการซื้อขายนะครับ อยู่ที่กระดานนะครับ เราก็นะครับต้อง ต้องมีนะครับ รหัสตรงนี้นะครับผมนะครับ รหัสพอร์ตของเรา นะครับ รหัสพอร์ตตรงนี้นะครับ แล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราไป ไปที่พอร์ตปุ๊บนะครับ เราก็ใช้รหัสสองตัวนี้นะครับ ในการเข้าพอร์ตนะครับ อย่างเช่นว่า อย่างเช่นว่านะครับ เรามาที่พอร์ตเนาะ อย่างเช่นว่าเรามาที่พอร์ตนะครับ เวลาเราจะลงนะครับ เราจะลงพอร์ต แล้วก็ เอารหัสแรกนะครับ มาใส่นะครับมามาใส่ในกระดานแพลตฟอร์มซื้อขายตรงนี้นะครับผม อ่าโอเคนะครับ คลิปการเปิดพอร์ตนะครับผมก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ